เน็ตมันกระตุกไหมเปิดโปรแกรม Streamlabs มันกินเน็ต โอ้บ่ได้ซ้ำรอบนี้ฟ้าว
เดินมาสองคนน่ะ
อยู่ไส
เจ็บ นี่
อยู่บนอยู่ล่าง
Marked a location.
โอ้ไกลๆ
เอาปืนพกให้นะยิง
เออ
หัว
เก็บได้แบบเลือดสะเลยมันน่ะ
600 เมตรตัวนี้
<laughs> ซื้อ เฮ้ย บอทมาไกลแล้ว
ให้มันติดท็อปเศร้าก็เอาละ
เอาคูณหก
เอา เจ็บบักคักกูมันเอาปักกี้ ตายค่ารถ
นี่ยังคือตาย
ว้ายตกปักกี้เท่านั้นตัว
มันเฮ็ดหยังคือตก
<laughs> ถือกยิงถือกยิง แม่มันจะได้มาปักกี้ เอาง่ายๆสิได้ติ ยาบังอาจ มีค่าบ่ปืนจานบ่ ยิงไผ
ขอแหน่ขอแหน่ขอแหน่ ขอแหน่ลูกพี่
เอาจะพาไปยิงนี่ปะ ขึ้นรถพี่เฮ้ยมันอยู่พี่เก็บเสียงอยู่ข้างในนี่ ไอ้เอิญอยู่พี่เก็บเสียงข้างในพี่
เอ๋
นี่นางเรียนนี่
โอ้ให้ดีพีก็บ่มีกระสุนจักอัน
นี่กระสุนน้ำผมพี่บักหลายนึงนี่ไม่ได้ที่ทีมออกนี่
เดี๋ยว
เอาเดินทีมไปอยู่ศพนี่
อิหยัง
กระสุน ในศพนี่อีกนี่ก็มีนี่ ของไทยปักกี้นี่มีคนยิงอยู่พี่เก็บเสียง อยู่ใน
Marked a location.
มันบัก
ยิงโต
ตัวนั่นวะ
อ๋อยิงหนึ่งบ่
บักตัวที่แล่นเข้ามานี่ล่ะ ยูเอ็มพีเก็บเสียง เมื่อทอมสันวะ
เอามา
มาเก็บลูกปืนก่อนนี่อยู่ศพนี่
ไม่ใช่นะ
นี่อยู่กลางทางนี่
มา เอาคูณหกนำมันนะ
มา เป็นสองคนปักกี้แล้วมันของเฮ้ย
รถ
ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ AW ไป ไป
ไป
ไม่มีใครไต่จริง
นี่หยังนี่ นี่ร้อยนัดบ่วะนี่หยัง อ๋อ โอ้โหหมวกสามไม่
นี่ M4
ไม่กิ๊กเลย
ไป เอ้า เฮ้ย ใครยิงไว้อ่ะ
ผมยิงถิ่มไว้ ไป
เฮ้ยกินสำเนียงเก่าในหนึ่งเบ้าอ่ะ
เอ้าผมบ่ได้เก็บมาติเมื่อกี้เอ้าผมเก็บคลิปแดงมาโถ่เอ้ย ใช่เหรอ
เอานี่ทีมแล้วนี่อยู่ข้างรถข้างรถ
โอ้เก้าเลย กดเก็บผิดคลิป
เอาครับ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 
หน่วยลาดตระเวนแอร์ดรอปมาแล้ว ใครหิวระดับผลตาย <laughs>
บังคับแล้วมันไม่ที่แตกแล้วอันนี้เองนี่กระสุนเบิร์ดอีกที อันหนึ่งยิงปักเดียวตายเลย อู้หู
ก็ใส่ถัง
เอารถ
ก็กี่ล่ะมันคล่องตัวแล้วเหลือสองคนนี่
ไปเถอะ
เปลี่ยนดูวะคันมันเครื่องสิแตกแล้ววะ ผมยิงบักอันนั้นมันตกรถแต่
มาแล้ว
อยู่โรงเรียนผม เฮ้ยเฮาถ่ายเบิ่งกอลอยฟ้ามันหายมีคนหล่อนบ่
บ่มีคนหูหรอกเบิ่งส่ง
เขาอาจจะแค่ไปฟาร์มฟาร์มแล้วแล้วก็ออกมา ธรรมดา
ไปเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้ว นั่นน่ะเครื่องบินเครื่องบิน บินมาแล้ว ถ้าอยู่กลางวงนี้ตอนนี้รู้แล้ว
แนมบ่เห็นเครื่องอยู่เทิงหัว ตีโค้งกลับคืนก่อน
เออ ออกขวาออกขวา
มันปล่อยยังวะ แม่นมันปล่อยแล้วบ่
ยัง โอ้เฮาอยู่กลางวงเบิ่งติ อันดี บ่แม่นบ่
แม่นปล่อยแล้วติอ้าย
เฮาอยู่กลางวงนี่
อืม
เฮ้ย โรงเรียน ในรถมอไซค์
ยามมันมันยิงบ่ได้ มันจอดเทิงเนินจอดเทิงเนิน เบิด เฮ้ยข้างหลัง
หลังหลังหลัง
หลังนอกหนึ่งขึ้นรถ ข้างหน้าเบิดแล้ว
นี่ airdrop นี่ข้างๆเหี้ย
เออเดี๋ยวขามันก่อน
นี่เลย เอาเข้าไปได้ปะ อ๋องูนี่บ่
เป็นได ไอ้ว่าแล้วอย่าให้ไอ้โหด มันสิฮ้องโอก มาขึ้นรถเข้าไปรับดีกว่า ศพสองศพตัวมอไซค์ท่านได้เอาอยู่
เปลี่ยนคลิปก่อน บ่เอาคลิปแดง เอาถ่ายคือบ่มีว่ะถ่ายเป็นโฟ
มีคนแล่นไปเก็บดอก
มันมีอยู่ หมวกแตกบ่เลย
บ่ฮู้คือกัน
อักก็ได้วะถ่ายบ่มีอะ
นี่ผมก็บ่มีท้ายคือกัน
มาละเปลี่ยนเอาอักละ
เออก็เล่นท้ายให้ผมได้เด้อซะ คันบ่เล่นล่ะ
บ่มี บ่มีบ่มี ไป
นี่บักสองศพเทิงๆนี่มอไซค์นี่ ห่าวดองๆเอาผู้ใดมาเก็บหมวกหมวกคือวางอยู่ซั่น ผู้ใดมาเปลี่ยนเอาหมวกไป
บอทว่าหั่นละมั้ง โอ้มันกดตึกอันนี้นะ สโคปสองอ่ะไอ้เหี้ย
รถบอกว่าทั้งเขาทั้งนาเนี่ย นี่ไหม โอ้ก้อนหินหามึงเอ้ย10 กว่าตัว
ไอ้ดอกไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
ไอ้ดอกซ้ายมือ
เอากูมีแนวสิเอาเลยเว้ย
เอาเกาะอย่างเดียว
ครบหมดแล้วไหม
ครบแล้ว ขาดคนแบบนี้
มันยิงกันอยู่เมืองใดวะ
โอ้ชินกิแท้ไว้ว่า
ขับไกลไปไกลมา 2-3รอบแล้วเลย
มันอาจจะอยู่โพชิ บ่นี้ มันอาจจะส่งตามบ้าน โอ้เหี้ย มันจะมีรถจอดให้บ่ล่ะ ฮะ
Marked a location.
ไปก่อนไปก่อนเข้าเก็บข้างนอกก่อนข้างในเอาไว้บูที่หลัง ไปเก็บซุ่มอยู่นอกถือ เฮ้ยเปลี่ยนขั้นได้ ไปบักกี้ขั้นนี้ดีกว่า
ทำไมเขาเปลี่ยนแล้วบ่อันนี้
เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนอีกบ่แมน คนละคัน
คันนี้แหละเลยรถใหญ่มากนะว่าคันนี้แหละรถใหญ่
บ่คันนั้นมันมีเลือดบ่เต็มอันนี้เลือดมันเต็มหลอดเด้ คันแรกเข้าผมยิงบักนั้นตกรถไปยิงถึกรถพร้อม มันเคลียร์ขอบวงแล้ว มีคนเขาวงสาบ่
ดู11ตัว สำรวจไปในห้อง
จับคนช้าเนาะ มีคนช้าให้จับบ่
บ่ได้ใส่แล้ว AW อะ
รถปากี้คือกันเอามัน ยิงไหม
เด๋
เอา ได้เพราะวะ
บ่ได้ยินเสียงไหมรถ
ทั้งหน้าเห็นบ่นั่น
เห็นแล้ว
หมายหูฟังไม่เห็นหูฟังไม่ แม่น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 เอามันแม่นแน่ นี่ครับจีให้ยิงเหรอจะตกรถเองได้ เฮ้ยผมโดดรถน็อกยิงมันยิงมันยิงมัน มันจะซ้ำผม เออไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดดรถน็อก
เออ
เฮ้ย
งงเลย
โดดรถ ไม่ที่ซ้ำกูอีก
กินแหละกะละอะ
ยิ่งกลางอากาศได้นัดหนึ่งตกรถนอกว่าสิโดดลงมาลากมันกะคักเบิ่ง มันบ่ยอมโดดลงจากรถเนาะ มันนั่งโจโกอยู่
เฮ้ยคน
ใส่
ไปไปไป สองโตเลย
เห็นแล้ว เข้าหัว เข้าหัวไปแล้วนัดนึง สองตัวหลังต้นไม้ทั้งคู่เลยพี่
เออเห็นละ
ยิ่งค้ำไว้ยิ่งค้ำไว้
เอ้า
เออยิ่งอัดไว้ก็
ยิงแล้ว
แก๊กยิงก็เฮ็ดไป
ฮะ
ยิ่งไปแล้วยิ่งเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด
นี่แต่
นอกหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งหลังต้นไม้ ที่ซุบกันตี ซุบกันง่ายไปนั่นบ่ครับ ฟังผมพี่
ข้างไหน
ฟังผม
อย่านะเบิดเป็นยัง
เบิดแล้ว
ฮะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว คูณ6
อ๋อมีแล้ว
ได้รับตัวข้างล่าง
อ่ะ อีกตัวนึงอยู่ใส่
ตัวไหน อีกตัวนึงอยู่หลังต้นไม้ รถเราอยู่ไสวะ
ข้างหน้าพุ่น
นี่ว่องออกจากโคแล้วนี่ ที่ไปใส่ได้ไอ้ อยู่ในโคมันก็ต้องแลนคือเรา
นี่หยังตกใจเบิด
ยังสิบอก
นี่อย่าหลังว่ะไปเช็คหลังมันปะ
คือรถ
หลังเขาเนินนี่ไหม
จะพาเช็ค แบบรวดเร็วทันใจ
เอ้า เป็นหยังกดบ่ติดวะ สามตี
อยู่ในบ้าน อาจจะอยู่ก็อยู่ในบ้านแล้วล่ะ ข้างนอกบ่น่ามีหรอกพี่
นี่รถมีรถหนี
แอบในบ้านไปแล้วสายแอบทั้งหลาย นี่หลังต้นไม้ข้างหน้านี่ AW
โอ้ยยังบ่ได้ใส่ดอก
เก็บไว้โกโก้นี่ละ มาขึ้น ขึ้นก่อนแน่ขึ้นก่อนแน่จะค่อยใส่แม็กนะ โอ้ยนอ
ได้แล้ว
โอ้ยนอโอ้ยนอไปใส่เบิร์ดคนนะ ในบ้านจังใดก็ต้องมี
บ่ได้เก็บกระสุนมาตินี่
เฮ้ยเก็บ2 นัด3 นัดก็พอละ5 นัดก็พอละ
บ่กระสุนเขียว
เหลือดำ3ตัวหนึ่ง นั่นเหลือ2หรอ
อยู่ในบ้านปะ
มันยิงกันอยู่ใส่วะอ้าวตาย ยิงกันอยู่ใส่วะ เอาตายหมอกบักห่านั่น สุดยอดไปเลย
คิว16 5เด็กเลย
โอ้ได้ขาจะ6ตัวจริงวะ